ฟอร์ดิบอกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมเกรียนเกมเมอร์คนเดิมนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม The Wolf Online Simulator นะครับ ซึ่งเราจะกลายเป็นน้องหมาป่านะครับ สุดสวยหรือว่าสุดหล่อนั่นเองนะครับ ที่จะคอยไปตะปบเหยื่อทั้งหลายนะครับ ซึ่งเราจะมีการแบบว่าอัพ damage อัพ skill หรือการป้องกันด้วยนะฮะ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ เริ่มต้นมากด play ก็จะมีให้เลือกเผ่านะครับ มีGrey Wolf นะครับ White Wolf แล้วก็ Black Wolf นะครับ แล้วก็ Mac อะไรให้ Mac Medical อะไรเงี้ยอ่านไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวก็เลือกเป็นตัวผู้ชายนะครับ ให้หมาตัวนี้ชื่อว่าโซล่านะครับ หมาป่าตัวน้อย กดไปครับ โอเคครับ ไป เรามาถึงโลกกว้างแล้ว อย่างแรกที่เราต้องทำคือต้องตามหาสัตว์ตัวเล็กๆก่อนนะครับ สัตว์ตัวเล็กๆที่ว่านี้ก็อย่างเช่นพวกหนูนะฮะ หรือว่ากระต่ายนะฮะ ล่าน้องไม้อะไรเงี้ยนะฮะ ท่าทางจะอินดี้ เนี่ยครับกระต่ายครับ น้องไม้บัดดี น้องไม้
วับว่า น้องไม้ไปไหน มานี่น้องไม้เหยื่อ ได้กิน
น้องไม้บอกกูตายแบบ เย้หวัดดีเจ้าหนู ขอกินหน่อย แงบ โถ่เอ้ย เจ้าหนู หนีไปไหน แงบ แงบ แหม เจ้าหนูอีกตัวหนึ่ง หนีไปไหนจ้าเจ้าหนูน้อย มานี่ มาให้ป้าป๋ากินนี่เร็ว นี่ไง นี่ไง อ๋อ โดนกัดทีละ10นี่หว่า ชิบหาย หวัดดี พนม ฉันคือ โซระไงล่ะ จะใครคนเดิมเพิ่มเติมคืออะไร เฮ้ย หนู หวัดดีจ้า งับ งับ เฮ้ๆ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ กับน้องไม้
แดกแม่งน้องไม้ไปไหนน้องไม้
เยอะเลย
นี่ไงแดก แดกแดก ตายไปเถอะ
เอากวางมาตัวเดียวก็เสร็จดีจ้ะ เฮ้ย เดี๋ยว มันมีการหาเข้าหาฝูงเว้ย คนจริงอ่ะ เขาไม่เข้าหาฝูงหรอกเว้ย อัพ skill ก่อนครับ โอเค unlock ไป ตอนนี้เรามี skill แล้วนะครับ เป็นกรงเล็บนรสิงห์นะฮะ หัวใจกล้าแกร่งดูภูผา แกะพวกนี้มันไม่เหมือนที่อื่นนะฮะ นี่ไง นี่ไง มาเด้ มา มาเด้ มาดิเจ้าแกะ ยังไงฮะ ยังไง นี่ยังไงฮะ เจ้าแกะ นี่ไง มาแกะอีกตัวนึง ยังไงกับฉัน แกจะเอายังไงกับฉัน เจ้าแกะ ฮะ ตายไปซะ นี่ไง โดนกลเล็บนรสิงห์ ยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายไอ้เจ้าแกะ ยังไม่ตาย ตายไหม ตายไหม เออ ตายไป ไปวัดได้เลย แกบอกเขาพร้อมพ่อมึงอะ เฮ้ย เจ้าแกะตายไปซะยังไม่หยุดอีกแล้วฮะยอมแพ้ได้แล้วยอมแพ้อ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนไหวก็ถลายเข้าเขื่อนเลยฆ่ามันก่อนเลยครับชิงตัดหน้าฆ่ามันก่อนเลยมันหนีไปหาฝูงแล้วนี่ไงเอาเหรอเอาเหรอ ยังไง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 ฮะแน่แน่แน่ยังร้องอีกเหรอเป็นแค่กวางเฉยๆต้องให้ฉันล่านี่ฉันเป็นหมาป่านะเว้ย The Wolf นี่ไงนี่ไงตายไปซะ เฮ้ยแกอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนว่าจะกวางน้อยมาดิมาดิแกจะหนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปยังไงฮะเท่าไหร่ยังไงเสียหายไหมเนี่ยฮะเอาตังมาเอาตังมาเอาค่า EXP มาโอ้โหตรงฝั่งนู้นหมาป่ามาเป็นฝูงเลยเว้ยโอ้โหเขาทีม All Star ปารีสมากเลยเป็นฝูงล่าที่ดีนะแต่ฝั่งเรานี่ ไม่ได้มีฝูงล่าเขาเลยมีแต่ฝูงบ่วงเดียวเราแบบมาโดดเดี่ยวไงและคุณสวัสดีครับคุณนิว
คุณนิวไปไหนอ่ะแตก
อุ้ยทำไมตีคุณนิวน้อยจังคุณนิวตีแรงมากอะคุณนิวกัดโหดไปเปล่าโอ้มีเพื่อนมาลุมด้วยมาเดียวไม่กลัวคุณนิวกลัวมาลุมอย่าลุมผมเยอะผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว นี่ไง จะตายแล้วเนี่ยโอ้โห โดนคุณนิวลุมฮะ
ฆ่ามัน
นี่ไง นี่ไงนี่ไงมาเลยมาเลยน้อยแน่แกไม่มีพลัง damage แล้วนะ นี่ไง นี่ไง นี่ตายไปซะเจ้าแกะจะหนีไปไหนเมื่อกี้เจอหมีฉันแค่ถอยเว้ยนี่ไงเขาเรียกว่ากลับมาตั้งหลักปักฐานก่อน อย่าได้กลัวอะไรทั้งนั้นเจ้ามงเจ้าหมีอะไรไม่รู้จักนี่ไงตีไปก่อนเลยนี่เป้าหมายไม่พุ่งชนโอเคเฮ้ยเจอเว้ยแลกคูณเหรอมาคุณเอวหนีไม่ได้ไปได้แล้วปล่อยเอาไว้ไม่ได้นี่ไงนี่ไงมาเด้มาเด้ มาเลยมาเลยกิน กิน กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปนี่ไงฮะจะเอาใช่ไหมเอาเหรอเอาเหรอฮะ นี่ไงพลัง damage มานี่ไงใครจะตายก่อนกันว่าเราหรือมันเราหรือมัน เจ้าหนูหนีไปไหนแงบ แงบ มานี่เจ้าหนู หนีไปไหนแล้วเจ้าหนู ปล่อยให้ฉันกินหน่อยเด้แงบ แงบแหม stronger มากเลยเจ้าหนูโอ้แลกคูดิแล้วฮะบวกดิครับชั่วโมงนี้บวกฮะ บวกครับผม บวกเลยบวกเลย damage เราแรงกว่าอยู่แล้วไม่ต้องใช้ skill ฮะ เพราะว่าใช้ไปมันจะเสียเวลานะครับสัตว์ตัวไหนที่เราพอบวกได้ก็บวกไปก่อน โอเคอย่างน้อยแรคคูนก็ตายแล้ว เราจะฆ่าเขาฆ่าเขาไปเจ้ากวางตายไปแล้วเดี๋ยวหมีมาว่ะหมีมาหมีมาไปแล้วหมีมาก็โกยดิครับ ทำไมต้องมาตามเราเจ้าหมี เราทำอะไรผิดเหรอ ผมจะล่าเหยื่อครั้งแรกครับไปแล้วโอ้โหไม่ใช่ครั้งแรกแล้วครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยนี่ไงมาเนี่ยมาเด้ มาเด้เข้ามาเลยเข้ามาเลยควิด ควิดควิดเนี่ยควิดควิด ควิดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยตีเอา damage กันเลยไม่ใช่ตีเอา EXP นะฮะ ทิบหายแล้วไม้ตัน เวรกรรม สวัสดีเจ้าแกะว่าไง พักพวกนี่ไงสบายดีไหม Love I need somebody love I need เจ้าไปอยู่ไซนี่ไงเจ้าแกะน้อยจงตายไปเจ้าอาจจะไม่ใช่แกะเจ้าอาจจะเป็นแพะใช่ไหม นี่ไงไอ้ตายไป เช็ดโด กระทิงดุโอ้โหกระทิงดุบวกกับหมา โอ้โหครับเอาเลยครับโซนนี้เนี่ยกระทิงดุบวกกับหมาเนี่ยเอาตามสบายเลยครับมาเด้ มาเด้มาเด้มาเลยเข้ามาเลยหนูเจ้าแกะน้อยเจ้าแกะแกเป็นแกะหรือเป็นแพะกันแน่เนี่ยฮะ ตกลงแกเป็นแพะหรือแกะ
น้องไม้กินแม่งงับ งับ
แล้วก็น้องไม้งับ น้องไม้เหลืออีกตัวหนึ่งเร็ว งับ เรียบร้อยน้องไม้ได้สิ้นใจแล้วนะครับทั้งฝั่งนู้นนะครับเป็นหมานะครับไอ้แมวป่าแมวป่า แมวป่าแล้วแมวป่า แมวป่าใช่ไหมแมวป่าใช่ไหมเอาดิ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 เลือดใครเลือดใครจะลดเยอะกว่ากัน เอาดิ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 ชิบหายแล้วไอ้เอ้ย แมวป่าแมวป่าจะ มาเลยเจ้ากวางมาเลย กัดก่อนเลยครับกัดก่อนเลยอย่างแรกเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนนี่ไง หวัดดีโอ้โหเลือดโคตรโหด เลือด1,300เลยเหรอได้3,000โอ้โหโอ้โห ขอบใจมากครับขอบใจมากครับ ช่วยผมแต่ผมไม่ได้ตังค์ครับบวกเข้าไปครับผมอย่าได้กลัวอย่าได้แคร์อะไรนี่จัดไปเจปโป้โพล่าแมว จะเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอฮะมาเด้มาเด้ มาเด้กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ต่อยตอนนี้เลยก็ยังไหว อยากจะขอใจดูก่อนเดี๋ยวรู้กันนี่ไงนี่ไงนี่โอ้โหชาลีตีบ่ยั่งครับเราตอนนี้ ถึงแม้เลือดเราจะแค่581นะครับเราก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนี่ไง ส่วนใหญ่เขาน่าจะอัพเลือดกับ damage แน่ๆเลยชัวร์เลยผมว่า มียันแกะเลยคราวนี้ไปไหนอีกแล้วหนีไปไหน มาให้ตอดก่อนมาให้ตอดก่อนนี่นี่ นี่ นี่ ยังไง ยังไงตอดเข้าไปตอดเข้าไปโอ้โห level up แล้วครับเวล5แล้วนี่ไง ตอนนี้skill นะครับเราได้ปลดล็อก เป็นมีช่องที่2เพิ่มมาแล้ว โอเคเยี่ยมเลยอย่างนี้สบาย นี่ไง โอเคเรามาดูกันครับ ช่องที่2เป็นพลังนะฮะพลังอะไรสักอย่างปลดล็อก10นะฮะ โอเคเราปลดล็อกกันเลยอย่างแรก โอเค รู้สึกจะเป็นพลังเวทอะไรทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน ตอนนี้เราก็มีพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ6นะครับ speed ความเร็วนะครับ โอเค อัพอันนี้ไปแล้วกัน นี่ไง มีพลัง มีพลัง ดูดวิญญาณฉันไป ดูดวิญญาณฉันเลย ในข้างหน้ามี แล็คคูน2ตัวเลย กัดเข้าไปดิครับ กัดเข้าไป จงรักภักดี นี่ไง นี่ไง ตะปบ ตะปบ นี่ไง กัดอีกทีนึง นี่ เรียบร้อย มา มา หนีไปไหน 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 รู้จักไป หมาป่าน้อยน่ารัก หมาป่าชื่อโซระเอาอีมิยาบิอิยะด้วยนะ ลุกไป ลุกไป อยู่ไหน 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 และคูณสวัสดี ไปไหนแล้ว คุยกันก่อนดิ คุยกันก่อน คุยกันก่อน นั่นไงมันตามมาช่วยเพื่อนด้วยเป็นไง เรารักเพื่อน เราจะไม่ยอมให้เพื่อนตาย ถึงแม้จะอย่างนั้น แกก็ตายอยู่ดี มา มา กัด กัดเข้าไป เริ่มสนุกว่ะ เกมนี้สนุกดีนะฮะ บันเทิงดี ชิวๆเก็บเวลไปเรื่อย แล้วเราก็พยายามหาวิธีว่าเราจะ ฆ่ามันยังไงนะครับ ผมนี่โคตรอยากบวกกับหมีป่าเลย ต้องเลือดให้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ต้องมีพลัง damage ที่เยอะกว่านี้ด้วยนะฮะ เพราะไม่งั้นผมอาจจะเสียรู้มันได้นะครับ เดี๋ยวจะตายเอาอนาถเลยเวรกรรมเลยนะฮะ เปิด ulti ได้สบายๆเลยเนี่ย มาเด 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 มาเลย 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 มา เข้ามาเลย เข้ามาเลย นี่ไง ปล่อยพลังไปทีนึง เรียบร้อย ยังไง อีกตัวหนึ่งใช่ไหม จะบวกเหรอ จะไฟ จะไฟใช่ไหม จริงใจเปล่า จริงใจแต่ไม่จริงจังเป็นสังคังก็ว่ากันไป นี่ไง นี่ไง อีกตัวหนึ่งหอยอีกตัวหนึ่งตัวเดียวเท่านั้น นี่ไง นี่ นี่ เฮ้ย หมูป่าข้างหน้าเนี่ยน่าตบมาก เดี๋ยวก่อน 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 รอก่อน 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 โอ้ย โอเคครับ เราต้องยืนนิ่งๆไว้นะครับ รอเลือดเพิ่มแล้วเราจะไปบวกกับหมูป่ากันนะครับ บวกตัวเดียวเดี๋ยวมันมายกแก๊งแน่นอนนะครับ แก๊งนี้นี่หมาหมู่ไม่กลัวกลัวมาลุมนะฮะ โอเค จะเอาใช่ไหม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 มาเลย เอาใช่มาเลย บวกเลย นี่ไง นี่เป็นไง โอ้โห แค่นี้ stronger เว้ยเพื่อน อะไร โอ้โห แม่งมา2ตัวเลยที่หาย ทำไมเก่งอย่างนี้วะ โอ้ย โอ้ย ใจเย็นพี่ ผมมาคนเดียวทำไมต้องมาลุมผมเนี่ย ปะโถเอ้ย แน่จริงตัวตัวเดี๋ยวว่าลูกตุ๊ดเปล่า มาเลยเดี๋ยวเข้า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 มาเลย นี่ไงโดนไปก่อนเลยอย่างแรก นี่ไงเอาไปก่อนเลย นี่ โอ้โหเพื่อนข้างๆนี่ไม่ได้สนใจเลย เมื่อกี้ยังบวกอยู่เลยใช่ไหมบวกใช่ไหม จะเอาใช่ไหม นี่ไง เอาเหรอ เอาเหรอ ยังไงยังไงเรายังไงฮะเรายังไงเนี่ยฮะเรายังไงเนี่ยฮะ มันขวิดซะไม่คิดชีวิตเลยเว้ยแม่งถอยกันละไปละ ขวิดซะเลือดขนาดนี้ เฮ้ยไอเลวไอชั่วมา มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยรีบมาให้ไกลผู้ชายลวงหลอก เกซ่าให้รู้แล้วรู้รอดเกซ่าให้รู้แล้วรู้รอดเขาจะติตูดกับใครก็เชิญนี่ไง เรียบร้อยครับต้องใช้พลังปลดปล่อยสวัสดิกะท่านี้ก็โอเคนะเดี๋ยวไว้ผมอัพบ้างนะฮะ เมื่อกี้อัพ damage ไปแต่มันเหมือนโจมตียังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะนี่ไงมาเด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 มาเจ้ากวางน้อยยังไงจ๊ะว่าไงกัดเลยโอ้โหทำไมเขาต้องเอาเข่าตีผมอะผมผิดอะไร ผมผิดอะไร ผิดอะไรฮะผิดอะไรโอ้มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยพักพวกมาช่วยเว้ย พักพวกมาช่วยเว้ย นี่ไงคนจริงแค่ไหนเดี๋ยวก็ได้รู้กัน นี่ไงมาหันมาทางนี้แล้ว เตรียมตัวกัดแล้วตอนนี้โอเครู้กันรู้กันเพื่อนรู้กันรู้กันเพื่อนรู้กันรู้กันเพื่อนรู้กัน กวางอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะโอ้โหกระทิงดุไว้ชิบหาย นี่ไงมาเลยปล่อยออร่าฟุ้งฟิ้งสุดติ่งกระดิ่งแมวจ้านี่ นี่ นี่เนี่ยมาดิตายที เรียบร้อย EXP บวก350เอาละครับเกมนี้ก็ถามว่าสนุกไหมก็สนุกดีนะครับบันเทิงดีนะครับเราเป็นหมาป่าที่แบบว่าฟุ้งฟิ้งต้องมาไล่จับพวกกระต่ายและคูอะไรเงี้ยกินนะครับเก็บเวลไปเรื่อยนะครับก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับแล้วมาดูกันว่าผมจะสามารถฆ่าวัวกระทิงดุได้ไหมโอเคครับก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายวู้